ไม่ทราบเวลาน้องคิดงานคิดยังไงนะหรือยังไงทำไปพี่แนะนำว่าเวลาคิดก็ต้องปล่อยมันออกไปเฉยไม่ต้องไปกลัวผิดถูกนะครับ แล้วค่อยเอากฎเนี่ยมาเป็นตัววัดงาน สกรีนงานทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้คืออย่าเป็น critic ระหว่างคิดงานนะครับ อย่าเป็น critic ระหว่างคิดงานเพราะจะทำให้คิดไม่ออกยิ่งคิดยิ่งมัดนะครับ อันต่อไป นี่ก็เหมือนกับน้องๆเลยเมื่อกี้หลายๆคนนะครับคือ relax พูดง่ายๆบางคนก็ไปอาบน้ำแล้วก็หวังว่าไอเดียมันจะโผล่มานะครับ บางคนก็ไปดูหนังแล้วหวังว่าไอเดียจะโผล่มาบางคนก็สูบกัญชาไปกินเหล้าไปดูหนังไปคุยกับเพื่อนหาแฟนอะไรก็แล้วแต่นะฮะอ่านหนังสือแล้วหวังว่าไอเดียมันจะโผล่มา ได้ brief ก็ไปดูหนังเลยเพราะมันเคยออกนะเราเคยคิดออกนะตอนไปอาบน้ำเนี่ยไอเดียมันปิ๊งมาตอนนั้นเพราะฉะนั้นคราวหน้าเราทำอย่างนี้อีกได้ brief มาปั๊บไปนั่งอาบน้ำเลย แล้วก็คอยว่าเมื่อไหร่ว่าไอเดียจะมาสักทีนะครับบางคนก็บอกว่าผมฝันนะผมฝันไอเดียมันมาจากความฝันก็ต้องนอนคอยวันนี้จะฝันไม่ฝันเอ่ยนะครับ อันนี้ก็ เหตุมันมาจาก มันข้ามขั้นตอนการคิดงานนะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจก่อนว่าการคิดงานเนี่ยมันมี process อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะครับนักวิทยาศาสตร์เขาเป็นคนค้นคิดมาแล้วก็ผมก็ไปเรียนรู้มาอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีคิดงาน เรามักจะเริ่มถึงเอาอะไรมันๆลงไปก่อนเลยเขียนอะไรมันแต่จริงๆแล้วเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดในการคิดงานอย่าเพิ่งกระโดดไปที่ไอเดียนะครับหาข้อมูลให้มากที่สุดก่อน เราจะจีบผู้หญิงหรือผู้หญิงจีบผู้ชาย ไปหาข้อมูลก่อนว่าเขาชอบอะไรเขาดูหนังอะไรเขาช้อปปิ้งที่ไหนพ่อแม่เขาดุไหมเขารักหมาเปล่านะฮะ hobby เขาคืออะไรเขาชอบสีอะไรเขาชอบดอกไม้ประเภทไหนหรือไม่ชอบกุหลาบเลย ถ้าน้องเอาเวลาไปศึกษากับคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นคิดไอเดียที่แม่นที่ดีกว่านะครับโอเคอันที่สองก็คือการทำ rough idea พอได้ข้อมูลหมดแล้วนะฮะเกี่ยวกับ เราเกี่ยวกับคู่แข่งเรานะฮะเวลาน้องจะจีบใครเนี่ยไม่ใช่ไปถามไม่ใช่ไปเช็คว่าผู้หญิงชอบอะไรนะ หรือผู้ชายหรือผู้หญิงจีบผู้ชายไม่ต้องไปเช็คว่าผู้ชายชอบอะไรคุณต้องดูว่าเขามีคู่แข่งอยู่หรือเปล่า ถูกไหมฮะผู้หญิงก็สวยเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว ถูกไหมเราคิดว่าเรามีรถพอชเราคิดว่าจะเอารถพอชเนี่ยไปเกยหน้าบ้านเขาคิดว่าจะหลงรักเราเขาอาจจะมีแฟนที่มีเฟอร์รารี่แล้วก็ได้ ต้องศึกษาคู่แข่งหมดเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ศึกษาที่สำคัญคือศึกษาตัวเองด้วยข้อมูลนะฮะว่า จุดเด่นเราคืออะไรบอกเขาไหมนะฮะถ้าเราเป็นแบรนด์ก็คือว่าเราต้องศึกษาว่าแบรนด์ Product เราดีไม่ดีอย่างไรอะไรไงนี่ก็คง basic นะครับ ช่วงคิดไอเดียนะฮะตอนนี้เป็นช่วงที่คิดหนักคิดมีอะไรเขียนให้หมด นะฮะ ไม่ต้องเต็งไม่ต้องอะไรแล้วมันไปคิดเรื่องกฎเกณฑ์ทั้งสิ้นเขียนให้มากที่สุดจนกระทั่งเรา ตันนะครับ จนกระทั่งเราตันแล้วหรือว่าเขียนมาเยอะมากแล้วเนี่ยเราถึงจะไป rest เพราะตอน rest เนี่ยตอนไปพักผ่อนหรือไปทำอะไรที่เช่นที่น้องพูดต่างๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับไปอาบน้ำมันมีสิ่งที่ถูกต้องนะแต่มันต้องผ่านขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตว่าไอแซคนิวตัน ใช่ป่ะ ที่เซอร์ไอแซคที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้แล้วรถแอปเปิลหล่นลงมาเนี่ยใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ว่าได้จบออกมาแล้วไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะต้นแอปเปิลแล้วหวังว่าพอมันหล่นลงมาแล้วจะไม่ใช่นะครับเขาทำ study กันมาเป็น หลายปีแล้วอย่างหนักมากๆนะฮะ พระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์แล้วถึงจะตรัสรู้ไม่ใช่ว่า วันหนึ่งท่าน ไม่ใช่ท่านศึกษามาทดลองมาเยอะแยะมากแล้ว แล้วพอไปพักเนี่ย มันถึงจะปิ๊งขึ้นมานะครับมันอาจจะไม่ปิ๊งก็ได้ แต่ว่าการพักผ่อนนะครับมันคือการ ใช้ subconscious ของเราให้ทำงาน เวลาเราเข็นสมองเรามากๆเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่าคอขวด ข้อมูลมันจัดมากๆมันทำให้เราเนี่ย ทึบไปหมดมองอะไรไม่ออกหมดนะครับการไปพักนี่ทำให้ สมองเราคลี่คลายผมไม่ทราบว่าจะใช้คำว่าอะไรนะทางวิทยาศาสตร์อะไรบางอย่างมันคลี่คลายแล้วเราก็จะมันเกิดอาการปิ๊งขึ้นมาได้นะครับเมื่อ subconscious เราเนี่ยมันเหมือนกับว่า ถ้าพูดถึงพวกเซนนะฮะก็จะบอกว่า subconscious เราเนี่ยมันเหมือนกับเป็น mainframe คอมพิวเตอร์ สมองที่เราใช้คิดมันเหมือนกับ PC subconscious เรามันใหญ่มากมันเก็บข้อมูลมาไว้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ อยู่ที่เราไม่เคยเอามาใช้เพราะในสมองเรามีแต่เดี๋ยวจะไปห้างเดี๋ยวหิวเดี๋ยวกินเดี๋ยวจะกินอะไรดีเดี๋ยวจะไปนั่งแท็กซี่เดี๋ยวจะแต่งตัวยังไงดีแต่งตัวยังไงดีจะไปทำจมูกดีไหมเราก็เลยไม่มีโอกาส ให้ subconscious มัน จริงๆเราสามารถรักษาตัวเราเองได้เหมือนสัตว์ทั่วๆไปที่มันไม่ต้องมีหมอนะฮะเป็ดไก่หมูหมา มันรู้ต้องกินหญ้าอะไรทำอะไรได้เนี่ย มันใช้ subconscious มันไม่ได้เรียนมานะแต่มันเกิดมารู้เลยนะฮะนั่นเป็น ข้อดีของไอ้ mainframe แต่เราไม่เคยฟังมัน เรามัวแต่ไป อะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ subconscious ได้เต็มที่เมื่อเราพักผ่อนไอเดียมันถึงปิ๊งออกมานะครับไอเดียใหญ่ในโลกนี้ ก็จะออกมาในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้น point ของผมคือว่า ขอให้ทำงานให้เยอะก่อนก่อนที่ไปพักนะครับเพราะถ้าไปพักเลยมันจะไม่เกิดขึ้นโอเคครับต่อไปเป็นไงเนี่ย เสร็จแล้วถึงมันไม่ปิ๊งนะครับ อะไรไม่ออกมาไปอาบน้ำแล้วเนี่ยเรากลับมาดูไอเดียเก่าๆของเรานะฮะ ในขณะที่เราคิดอยู่มันอาจจะดูเชยไม่กล้าให้เพื่อนดูกลัวเพื่อนด่า หรือมันอาจจะไม่ make sense เลยนะครับ แต่พอเรากลับมาอีกวันหนึ่งเรากลับมาด้วยตาที่ใสกว่า เราไม่ใช่คนเดิมเนี่ย เราสามารถจะ pick out ไอเดียที่นี่มันโดนนะ แต่ถ้าไอเดียนี้ผสมกับไอเดียนั้นนะ ได้เลย อันนี้ไม่ work แต่ถ้ามี headline ใหม่ หรืออะไรใหม่เนี่ยนะครับ ผมไม่ทราบคุณสมชายมีอะไร <laughs> คือบางทีเสื้อผ้างานที่บางทีมันดูไม่ชอบ แต่มาดูอีกทีหนึ่งเราไป เติมแต่งอันนี้มันก็ทำให้มัน work ได้ นี่ผมไม่ทราบว่า เหมือนกันใช่ไหมฮะ ก็จะเป็น process ที่ตามทฤษฎีนะฮะ อีกอันคืออะไรเอ่ย ถ้าเราทำเรื่องที่มัน serious เราก็ต้องไปเช็คกับ brief นะฮะ อีกทีหนึ่งว่ามันตอบโจทย์ brief ไหม นี่ก็คือ process ของการคิดงานนะครับ คร่าวๆนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คิดไม่ออกนะฮะ เพราะว่ามันอาการมันเหมือนกับนั่งอยู่ในกะละพายเรือในกะละมังอ่ะ พายสองทีกึก พายสองทีกึกนะฮะ ไปไหนมันก็ไม่ได้หมดเลย มันคับแคบไปหมด มันไม่กว้างเหมือนพายเรือในมหาสมุทรนะฮะ เหตุมันมาจากว่า ข้อมูลน้อยเกินไป เวลาคิดงานนะครับ ลูกค้าบอกว่าผมอยากให้ยอดขายขึ้น 15% ผมก็กลับไปพายเรือในกะละมังเท่านั้นเอง เพราะว่าแล้วผมจะเริ่มตรงไหนดีครับ เขาก็มีอยู่แค่นี้ จริงๆก็มีข้อมูลเยอะนะครับ มันอยู่ที่เราที่ต้องดิฟข้อมูลออกจากลูกค้าที่เราไปหาเองนะครับ ก็ได้ ข้อมูลหลักๆนะครับ เมื่อกี้พูดไปทีแล้ว ดูตัวเราเอง คู่แข่ง เขาทำอะไรถึงไหน ใช้สีอะไรอยู่ ใช้เทคโนโลยีอะไร เขาถ่ายด้วยอะไร เขาใช้ ใครอย่างเงี้ยนะฮะ ไปดูเขาทำอะไรอยู่ในตลาด เขา display ยังไง เขาขายราคาเท่าไหร่ packaging เขาเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ เสร็จแล้วเมื่อนี่เป็นข้อมูลหลักๆที่ต้องดูก็คือว่าข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดเนี่ย คู่แข่งตัวเรานะฮะ แล้วก็เทรนด์ของทั่วๆไปเป็นยังไง consumer ต้องการอะไร อีกอันนึงคือเทรนด์โลกนะครับ อันนี้ก็เป็นค่อนข้างจะ obvious นะครับ ไปดูเทรนด์โลกเป็นยังไง แล้วก็ อาจจะวิเคราะห์ธุรกิจอื่นนะครับ บางทีเนี่ยเราเวลาเราหาเราคิดเราก็ดูแต่เทรนด์โลกใน สายงานของเรานะครับ แต่ว่า บางทีเนี่ยถ้าเราไปดูสายงานของคนอื่นเนี่ยอาจจะช่วยได้ อาจจะทำให้เรา inspire เราคิดอะไรแปลกๆได้ เช่นบางกอกแอร์เวย์สเนี่ยนะครับ เขาใช้คำว่าสโลแกนก็คืออะไรจำได้ไหม Boutique Airline ถูกไหมฮะ ในขณะที่ airline อื่นก็มีแต่ Deluxe First Class Economy ก็วนอยู่แถวเนี้ย แต่ว่าบางกอกแอร์เวย์สเขาอาจจะได้ ไปดู industry อื่นนะครับ เช่น สปาอะไรต่างๆ เขาก็เลยหรือ boutique โรงแรมเขาก็เลยเอาคำว่าบูติกเนี่ยมาใช้ทำให้เขามี positioning ที่ต่างจากคนอื่นที่เหมาะกับเขานะครับ บางทีเรา ทำดีไซน์กระเป๋าอยู่ใบหนึ่งอย่างเงี้ย แต่เราไปดูซิว่าในโลกของ เครื่องเสียงก็ทำอะไรบ้างนะ แล้วเราอาจจะเอาเครื่องเสียงล่าสุดมาเป็นดีไซน์บนกระเป๋าเราที่ผมเห็นเมื่อวานเด็กในออฟฟิศใช้อยู่นะครับ มีปุ่มเปิด เหมือนถือวิทยุเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นการ create ไอเดียใหม่ๆขึ้นมาได้จากการดู industry อื่นนะครับ ไอเดียต่อไปนี่อีกเหตุหนึ่งของการคิดไม่ออกนะครับ เขาเรียกว่าขุดหลุมฝังตัวเอง อันนี้จะเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ อาการคือว่าเมื่อเรามีไอเดียแรก เราจะหลงรักมันสุดยอดนะครับแล้วไอเดียแรก